รักษายากมันเป็นบาปเป็นกรรมศีลสองขอมันรักษากลุ่มเป็นหยังเอาเป็นบ้าวเป็นแพ้วสิให้คาถากีบสาวเด้อบัดนี้
โอ้
ครับ
คักก็เน้นแอร์มันด้วยนี่แม่
อมอุอะมุมะมุนมั่ง
อมอุอะมุมะมุนมั่งมีสังขยานำบ่หลวงตา
อันหาตาแนวสแตกบักบอบเป็นกระได
พาเขากินเขาติ
บ่มี อมนะมูตัดเสือ
อมนะโมตัดเสือ
เหลือนั่นก็ตัดทรง
เหลือนั่นก็ตัดส่ง
สิกคักๆฤาษีองค์นี้ท่านมาแบบ
เหลือจากทรงเฮ็ดพาเซ็ดมือ
เหลือจากส่งเฮ็ดผ่าเสร็จมือ
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เอาเฮ็ดกระด้างจังได๋สิไปเกิดเสาไฟฟ้าหลวงตา
อันมันสิเกิดอยู่ไสกระสร้างแม่เฮ็ดกระด้างไปยังก็จะมาฆ่าถาห่วย
ว่าน้ำเพิ่นว่าน้ำเพิ่นเพิ่นผ้าหยังก็ได้ว่าลำโลด
เออ ฤาษีใจหายแล้ว
ว่าหยังก็ว่าน้ำรถไปหยังเดียว
ว่าน้ำหมด
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
เฮ็ดกระด้างเกิดอยู่เสาไฟฟ้า
ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา
ยามมื้อแลงผู้สาวมาหา
อันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
คันเขาบ่มาเฮาก็ไปเอง
อมสะหมติด
อมสะโหมติด
เออนี่คือคาถากีบสาวตัวลูก
เออนี่คือคาถาจีบสาวตัวลูก
เราสามเทียกับเป่าเพียงใส่ผู้สาวน่ะนะ
เราสามเทียหลอกกระเป๋าเพียงใส่ผู้สาวนานา
ห่วย
ห่วย
ให้เจ้าเอาไปใส่ซะเด้อ
ให้เจ้าไปใส่สันเดช
ว่ามันให้พอให้ตัวเอาไปใส่
บ่แม่นให้พอให้โตไปใส่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
บ้าหมอนี่ไหม
บ้าหมอนี่ไหม
ว่ากูทีบบักฮาซะเนาะฮาเนี่ย
ว่ากูทีบักฮานี่ซะเนาะหัน
จักบาทซะบ่แล้วเหรอ
เป็นหยังหลวงตา
เอ้หมอนี่ปึกไรเติบอีเหลือ
ปึกหยัง
คาถามันจบตั้งแต่อมสมติดปุ่น
เพิ่นไหว้ว่าน้ำแต่เห็ดกระด้างคุณมา
เอาน้ำโตสิน้ำเหมือนเพิ่นถีบเพิ่นยันกันที่มาถีบน้ำสติ
จักเลย
มันละบึกมันไม่แป้นปีกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เสียงหยังหลวงตาจิรีดบ่
กิริดพอมึงจะเสียงโทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์มือถือ
ฮัลโหล มองนี่คือสำนักรีสอร์ทไล่สิงธรรม
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าง
รีสอร์ท
มันคนละสำนัก
เอา
หลวงตาแท็กเตอร์เบ้าสาย ไผละโทรมา
เขาเจ้าเสียวปูนมาส่งบ่
ฮะ
เฮ็ดวัดวันแล้ว
ไม่ออกแก้วบ่ ว่าจังไดล่ะเธอ พักนี่บ่โทรมาคุยกันเลยเนาะ ว่ามันลืมทั้งนี้แล้วบ่แม่นบ่ แม่นหยังล่ะแม่นหยังข่าวดี คลอดแล้ว ห้วยห่ามันสิคลอดไม่คลอดบ้าแต่หันเนี่ย มันทวนไปแล้วเด็กหน่อย สามกิโลครึ่งโอ้
โอ้บอล
ทวนดีตัวสั่น
บอลผมมาขาช่วงดูดูบ่เนาะ
ผู้ยิ่งคือผู้ใส่ปะผู้ใส่ <laughs> คือทางนี้อยู่บ่ คือตาข้าง
แสดงว่า
<laughs> คือตาข้างยังดีเนาะ
แสดงว่ามันเอาข้างขาช่วง
เออเท่าใดราคาใส่ใจหนึ่งหมื่นบาทเอาหนึ่งหมื่นก็ใช้ทั้งนี้เสียผู้เดียวเนี่ยบ่ มันคือตาข้างก็สิเสียตาคาข้างทอนแล้ว
เอาเหลือจากนั้นผู้ใดล่ะสิรับผิดชอบพวกนี้
โอ้ยส่วนอื่นมันคือไผกับน้ำหาน้ำผู้นั้นตัว
เอา
ตาจีบจีบมันน้ำเจ้าตัว
ไปจะมาที่รู้เรื่องนะมันเนี่ย
หัวคอคอล้านล้านเนี่ยก็จะพุ่นตัวพุ่น